สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำคอกันนะคะ เป็นรูปคอหัวใจ ทำไม่ยากค่ะ ลองหัดวาดกันก่อน ให้กดรอย แพทเทิร์นของชิ้นหน้าออกมานะคะ เราจะทำแค่แค่คออย่างเดียวนะคะ มาหัดวาดกัน จากเส้น บ่านะคะ เส้นคอให้เราวัดมา สี่เซนติเมตรนะคะกำหนดจุดไว้ เราจะใช้ความลึกของคอประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วแต่ความชอบนะคะ ดิฉันจะกำหนดที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็จากเส้นบ่าหน้านะคะ จากด้านฝ่ามือค่ะ ให้วัดเข้าไป สาม เซนติเมตร หรือว่า สามครึ่ง สี่ เซนติเมตร อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะได้อาจจะเป็นรูปคอหัวใจที่ใหญ่หรือขนาดกลาง เรากำหนดจุดไว้นะคะ แล้วให้เรา โค้งอะค่ะ โค้งไล่มาเรื่อยๆ ดิฉันจะใช้ไม้บรรทัดหมุนเอานะคะ ให้ผ่านจุด สาม เซนติเมตรตรงนี้ค่ะ แล้วให้กดรอยนะคะเลยค่ะ แล้วก็กดรอย ตะเข็บไหลด้วยค่ะ จะได้ออกมา สมมติว่าดิฉัน กดรอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดมาดูกัน ก็จะได้เป็นรูปหัวใจ สวยๆ ก็จะได้เป็นคอเสื้อที่สวยคอหนึ่งนะคะ คอรูปหัวใจ ลองฝึกดูค่ะไม่ยาก เนี่ยค่ะก็จะ เห็นชัดๆแบบนี้ นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ ถ้าลองทำดูแล้วคอลึกไปก็ปรับได้ค่ะ ออกมาสวยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองฝึกหลายๆครั้งค่ะ แล้วก็จะทำได้เอง เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมี รูปคอ คือมีมีเยอะค่ะ ส่วนของตัวเสื้อมันจะมีเยอะ มีคอ มีแขน นี้ถ้าชอบถูกใจ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ